คุณรักแร้ขาวมาก
ใช่ของพี่ส้มไปเลย
ของพี่ส้มเช้งชื่อปั๊วะนะคะใครที่อยากแบบรักแร้ขาวอ่ะปั๊วะไปหาเลยคุณดีมากโคตรดีดีจริงๆ
เออ
เนี่ยขาวมากนี่รักแร้ขาวนะเนี่ยของพี่ส้มเช้งคุณเนี่ยแบบเนี้ยปั๊วะ
ไม่แล้วเขาขายอย่างเงี้ยในราคาเนี้ย
คุณแล้ว50 กรัมนะ กลิ่นไม่มีเลยพี่เป๊กมาก่อนค่ะเป็นไงรักแร้กลิ่นเป็นไง
สุดยอด
เป็นไงเอาพูดมาเลยเดี๋ยวคนจะบอกอีจ๊ะมึงสุย
ไม่สุย ชุดที่ใส่แล้วไม่สามารถที่จะใส่ซ้ำได้
จริงๆแม่
แค่1 ชั่วโมงนะ
แค่1 ชั่วโมงเท่านั้น
ช่วงระยะเวลาเล่นคอนเสิร์ตอะพูดเลยนะจุดนี้
จริงๆจะอ้วก
แล้วทุกจุดคือแบบ
จริงๆจะอ้วก จริงๆนะแต่ตั้งแต่รู้จักอีกของพี่ส้มนี่ปั๊วะ คุณ ปั๊วะ ใครที่มีกลิ่นรักแร้รักแร้ดำขาหนีบดำแคมดำอะไรดำ เอาปั๊วะไปของพี่ส้ม นะใช้ดีจริงๆคือ ทั้งวันอะ อยู่ เขาเรียกว่าอะไรวะเป๊กไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นตัวจักแร้ขาวขึ้นไม่ต้องใช้ลูกกลิ้งทับเลย
ขาหนีบ ขาหนีบพวกกระปอม
หลังคอ
เรียกกระปอมปะ
ดำๆ
กระปอม กระปอมตะตุ่มอะ ด้านๆที่ใครที่เล่นไพ่บ่อยๆอะ
เล่นไฮโลนั่งเล่น
เล่นไพ่เล่นไฮโลอะ
อีพวก
คุณจริงๆ ตะปอมตะปอม
หน้าไปขายตรงไอ้นี่
คุณใครที่มีปัญหารักแร้ดำเน้นนะคะรักแร้ดำรักแร้เหม็นรักแร้เป็นหนังไก่แคมดำ กระปอมดำ
ตาตุ่ม
เข่าดำ กระปอม
ตาตุ่ม
กระปอมดำตะตุ่มดำเข่าดำศอกดำทักไปเลย
เมื่อยนิ้วเลยเนี่ย
อันนี้เนี่ย50 กรัมใช้ไปประมาณ2 เดือนพี่เป๊ก2 เดือน50 กรัมทารักแร้2 เดือน50 กรัม ไปตำกันเลย
ไปจะให้ได้
ดูรักแร้จ๊ะก่อน เป็นไง รักแร้ขาวพะหน้าอีดอก
ต้องมาทาหน้าแล้วล่ะ
งงมาก งงมาก กรี๊ดนะ กรี๊ด